ตู้ swap สลับแบตเตอรี่ มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ไฟฟ้า สี่ ช่อง มีสแกน คิว อาร์ Code จากมือถือ คิดเงิน ระบบคิดเงินอัตโนมัติ ใช้กับแบตเตอรี่ได้หลากหลายขนาด
ยก
ครับยก
ยกแล้วชาร์จแบต
ยก นี่เป็นยกแบต
เอาตรงนี้
แบตตัวนี้จะ
นี่เหรอ นี่ใช่ไหม
ให้มันตรงอ่าล็อกของมัน แบตตัวนี้มันมันเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบสอง โวลต์อ่ะ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ครับ เสร็จแล้วเราก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสียบ
ใจเย็น
เสียบแบตเข้า ครับก็คือชาร์จ
วางมันไว้
เสร็จแล้วเราก็ปิด แล้วก็ดูที่ช่องตัวนี้จะเป็นช่องที่ช่องที่หนึ่ง
นี่คือช่อง
ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง
ตัวเลขสองตัวเป็น
ตัวเลข ติด อันนี้เป็น
กำลังชาร์จครับ
อันนี้ช่องช่องที่หนึ่งนี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะอันนี้
ช่องที่หนึ่ง เดี๋ยวมันจะไล่วนเป็น
เก้าสิบหก
ช่องที่หนึ่งเก้าสิบหก
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ๋อช่องที่สอง
เต็มร้อยครับ
อ๋อเต็มเต็มร้อยแล้ว เราก็เอารถมานะฮะ เราก็จะจะเอาแบตจาก มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่งแบตลูกนี้มัน เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ เอาไปเปลี่ยนกับแบต แบต
นั่นแหละเอาตัวนั้นออกมา
หัวคนละหัวนะ
แบตเจ็ดสิบสอง โวลต์
คนละหัวเหรอ
ยี่สิบ แอมป์
คนละหัวนะ
อ๋อมันชาร์จไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร แค่เอาเสียบเข้าไปก็พอ
เราก็จะเอาแบตลูก ลูกที่ขนาดใหญ่กว่า ขนาดใหญ่กว่าเนี่ยเสียบ ใส่แทนเข้าไป ครับแล้วก็เสียบ
ชาร์จไม่ได้ครับคนละหัว
ใส่ คนละหัวกันใช่ไหม อ่า แล้วก็ปิดก็ถือว่าเป็นการชาร์จ